สวัสดีค่ะทุกคนฝนนะคะ ฝนจาก 30 Something ผู้หญิง30 บวกนะ อย่างที่ทุกคนรู้แหละว่าปีนี้เนี่ยฝนอายุ 31 ปีแล้วใช่ไหมคะ การที่เลือกใช้สกินแคร์เนี่ยก็ส่งผลผิวของเราด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือกใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของสารต่อต้านอนุมูลอิสระเนี่ย มันก็จะทำให้แบบหน้าเราเนี่ยยังไม่มีรอยย่นทำให้หน้าเราเนี่ยดูเด็กขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเนาะฝนเลยจะมาแนะนำทุกคนนะคะ เกี่ยวกับสกินแคร์ที่ฝนใช้อยู่ช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือจากแบรนด์ SP9 นะคะ ซึ่งมี 2 ตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งจะเป็นตัว SP9 Wild Camellia Serum นะคะ แล้วก็ SP9 Wild Camellia Cream ค่ะ 2 ตัวนี้เนี่ยจะมีสารสกัดเข้มข้นนะคะ จากดอกคาเมเลียค่ะ
ตัวดอกคาเมเลียนะคะเป็นดอกไม้ที่มีคุณสมบัติสำหรับผิวที่ดีมากๆเลยนะคะ มีตัว antioxidant สูง แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ ช่วยปรับสมดุลของผิว แล้วก็ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ
ซึ่งสารสกัดเข้มข้นจากดอกคาเมเลียเนี่ยจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ย ชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ไม่แห้งตึงด้วยค่ะ มาดูตัวแรกกันดีกว่า ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของสารสกัดดอกคาเมเลียนะคะถึง 59%ด้วยกันนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าปราศจากสารที่ทำให้ระคายเคือง แล้วก็ปราศจากน้ำ 100%ค่ะ ซึ่งแสดงว่าใน 1 ขวดเนี่ยก็ต้องมีแต่สารสกัดเข้มข้นรวมอยู่ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นบีต้นคอมเฟรที่ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แดงไม่แห้งไม่ลอกอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติอื่นๆ อย่างเช่นพวกผักเบี้ยอะไรพวกนี้ที่จะทำให้ ผิวของเราเนี่ยไม่เป็นริ้วรอยได้ง่ายอะเนาะก็คือเรียกง่ายๆว่าต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตัวเนื้อสเปรย์เนี่ยก็จะบางเบามากเหมือนน้ำก็คือแบบไม่เหนียวเหนอะหนะเลย คือจริงในกล้องอะมันไม่เห็นนะน้ำฝนอยากให้ทุกคนดูเห็นปะ คือแบบเนื้อมันแบบเหมือนน้ำเลยเหมือนเราแบบฉีดมิสธรรมดาเลย แต่ว่าคุณค่านี่คือแบบ เซรั่มแน่นอน ตัวต่อไปนะคะเป็น SP9 Wild Camellia Cream นะคะ ตอนแรกอะฝนได้ยินคำว่าครีมฝนนึกว่าต้องเป็นเนื้อครีมหนักๆ เปิดเข้ามาปุ๊บ เฮ้ยแก เนื้อมันใสมาก เหมือนเนื้อเจลเลย ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำ 100% เหมือนกัน มีแต่ส่วนผสมเข้มข้นจากดอกคาเมเลียนะ รู้สึกตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมเข้มข้นของดอกคาเมเลียถึง 69% ตัวนี้เนี่ยจะเยอะกว่าตัวเซรั่มนะ ตัวเซรั่มมี 59% ใช้ 2 ตัวคู่กันคือแบบดีงามพระราม พระรามอะไรดี พระราม 4 <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเจลกัน เนื้อเจลนี่คือแบบ ใสมากแก อุ้ย ใสแล้วก็แบบ ซึมเข้าไปในผิวแบบง่ายมาก ทาแล้วแบบไม่เหนียวเหนอะหนะอะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอม อ่อนๆด้วยนะ คือเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมนะ แต่เขาใส่น้ำมันหอมระเหยค่ะ เวลาทาเนี่ย ก็จะแบบฟินไปอีกแบบนึงเลยอะตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์บอกว่ามีส่วนผสมของ N18 ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ จากประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งทำให้ตัวเนื้อ ครีมเนี่ยซึมซาบ ลงบนผิวได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ฝนลองใช้ 2 ตัวนี้นะ ประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวฝนจะขึ้นรูป before and after ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันเห็นความ แตกต่างอะไรยังไงเนาะ
แต่ที่ฝนชอบมากที่สุดสำหรับ SP9 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือทำให้ผิวของฝนเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ลดรอยดำรอยสิวได้ดี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครดูรูปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแบบหน้าฝนอะที่เป็นขุยอะมันก็ดีขึ้นนะ ก็คือมันจะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวได้ดีนะคะ นอกจากนั้นก็ยังลดเลือนริ้วรอยได้ดีด้วยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวฝนจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ฝนลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย